สวัสดีครับ ตอนนี้ลุงก็ใส่ load เสร็จแล้วนะครับ เรามาเราดูกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือเป็น dead load นะครับ ก็คือน้ำหนักของ พวกโครงสร้างต่างๆน้ำหนักคานน้ำหนักของคอนกรีตนะครับ น้ำหนักของคอนกรีต ซึ่ง ไม่ใช่คอนกรีตเสริมเหล็กนะน้ำหนักของคอนกรีตนะ <laughs> ถ้าเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กก็จะหนักกว่านิดหน่อย แต่ว่าปกติก็ ไม่ได้คิดกันถึงขนาดนั้นนะครับ ตัวนี้ตัว dead load floor นี่ก็คือเป็น ให้ดูชั้นหนึ่งนะ ชั้นหนึ่ง ไอ้เมื่อกี้ที่เปิดขึ้นมาคือเป็นแปลนนะครับ เป็นแปลน อันนี้คือเป็นรูป 3D นะครับ เดี๋ยวจะกรองให้ดูเฉพาะตัวชั้นหนึ่งนะ นี่จะเป็นกองละชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งคือนี้นะครับ มันจะซ้อนๆกันหน่อยก็คือเป็นน้ำหนักของ dead load floor ก็คืออะไรก็คือที่ลุงใช้ก็คือใช้เป็น น้ำหนักของไอ้คอนกรีตนะครับ 10 เซนก็คือปกติก็ 10 เซนแผ่นพื้นสำเร็จก็ 10 เซนส่วนเทคอนกรีตก็ประมาณ 10 เซนส่วนใหญ่ก็ออกแบบ ความหนาพื้นก็ 10 เซนก็จะอยู่นะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ไม่ค่อยเกินนี้นะครับ สำหรับ dead load floor ก็คือไม่ได้ใส่เป็นไอ ใส่เป็น cladding นะครับ ไม่ได้ใส่เป็นไอตัว พื้นคอนกรีตเสริมเหล็กหมายถึงว่าพื้นคอนกรีตตรงนี้นะเป็นฟอร์เนี่ยนะเข้าไปเพราะว่า ถ้าใส่เป็นฟอร์เข้าไปเนี่ยวิธีการคำนวณของโครงสร้างมันจะหมายถึงในโปรแกรม Robot เนี่ย มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะคิดตัวพื้นเป็นโครงสร้างด้วย แล้วก็ทำให้เวลา วิเคราะห์โครงสร้างมันซับซ้อนขึ้นนะครับ เพราะว่า มันจะเป็น stiffness ที่เพิ่มขึ้นในอาคาร ซึ่งถามว่าดีไหมจริงว่ามันก็จริงกว่านะพูดถึงนะ เพียงแต่ว่า ลุงไม่ใส่ตัวนี้เพราะว่าเราคิดว่าส่วนนี้เป็นส่วน safety ของอาคารนะครับ คือถ้าคิดถึงพฤติกรรมของพื้นตัวนี้ไปด้วยอาคารมันจะแข็งกว่าปกติอีกหมายถึงว่าแข็งกว่าที่เราออกแบบไว้อยู่เพราะว่าตอนนี้เราออกแบบเหมือนกับว่าพื้นเนี่ยมันไม่ได้มีในโครงสร้างแต่ว่าเป็นภาระนะ เออก็คือไม่ได้เป็นตัว bracing สำหรับคานสำหรับอะไรแบบนี้ครับ เป็นโครงสร้างของ skeleton ธรรมดาที่เป็นโครงแบบคานพื้นเสาธรรมดาเนี่ยครับ เออแต่ว่าในส่วนที่เป็นแผ่นพื้นมันก็คิดว่าไม่น่าจะคิดว่าเป็นชิ้นเดียวได้นะ ได้ไหมไม่แน่ใจนะ เออเพราะว่าแผ่นพื้นมันมีแผ่นที่เป็นสำเร็จรูปมาวางเนาะไอ้ตรงนั้นมันรับแรงไม่ได้ แต่ตัวท็อปปิ้งมันรับได้ แต่ก็เหล็กมันก็ไม่ได้เยอะนะครับ ก็ต้อง ส่วนตัวก็ปกติก็จะทำแบบนี้นะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น finishing load finishing load ลุงใช้เท่าไหร่ ลุงใช้ 120 นะครับ เพราะว่า บางทีเวลาเราปูกระเบื้องเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณ 5 เซนแบบนี้ครับ รวมความหนารวมอะไรแล้ว ถ้าประมาณ 5 เซนหรืออาจจะมีบางจุดที่หนากว่านี้ หรือบางกว่านี้ก็แล้วแต่ครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะประมาณแถวๆนี้แหละประมาณ 5 เซนดังนั้น ถ้า 5 เซนก็คิดว่าเป็นคอนกรีตก็ประมาณ 120 ครับ ไม่ควรจะใช้น้อยไปนะครับ ถ้าใช้น้อยไปก็ มีโอกาสที่จะไม่พอ แล้วก็มันก็จะไม่ safe นะครับ ประมาณนั้น เมื่อก่อนเคยใช้ 50 นะครับ ซึ่งคิดว่าน้อยไปก็เลยมาปรับ ต่อมาก็เป็น super dead load ตัวนี้ super dead load ตัวนี้ลุงใช้ทำอะไรใช้เป็นน้ำหนักของไอตัว พวกโครงหลังคานะเนี่ย เป็นน้ำหนักที่แบบเพิ่มเข้าไปในโครงหลังคาเผื่อว่ามันมีแบบฝ้ามีอะไรหนักๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่หนักไม่ถึงหรอกครับใช้20กิโลกรัมต่อตารางเมตรนี่คือถือว่าเยอะครับเยอะ อันนี้ live load นะครับ live load ก็เป็น live load ธรรมดาของอาคารครับตัวนี้100กิโลนี่คือดาดฟ้าเนาะ ส่วนถ้าเป็นพื้นธรรมดาเป็นพื้นที่พักอาศัยธรรมดาก็ใช้150ครับ150ใช้เท่ากันหมดเลยห้องน้ำใช้เท่ากันหมดเลย <laughs> เพื่อความง่ายในการออกแบบนะครับ ประมาณนั้น อันต่อมาก็ roof load ลุงแยก live load ที่เป็นของหลังคามาต่างหากนะครับ นี่ครับจะใช้ปัจจุบันนี้ใช้30นะครับ live load จะเห็นว่ามันมี super dead load กับมี live load รวมกันก็เป็น50นะ อ๋อลืมอีกตัวหนึ่งนะ บ้านหลังนี้มันมีนั้นด้วยเนี่ย solar roof นะครับเดี๋ยวยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวจะใส่ให้ดูก็แล้วกัน ทีนี้ปัญหาคือ load ตัวที่ซีเรียสคือของปกติงานบ้านนี่คือ wall load นะครับคือ มันจะเป็น load ที่เป็นกำแพงนะครับ อ้าวไม่ไป เดี๋ยวนะทำไมไม่ไปโอเค มันอาจจะข้อมูลเยอะนะมันเลยไม่ไปนะก็คือมันจะเยอะอย่างเงี้ย เอาตัวเลขออกก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับก็คือใส่ตามตำแหน่งที่มีคานไม่ใช่ที่มีคานดิตำแหน่งที่เป็น น้ำหนักของไอ้กำแพงนะครับ ซึ่งกำแพงเนี่ยเป็นน้ำหนักที่เยอะนะครับในบ้านหลังนึงเนี่ยแล้วก็เป็นตัวชี้วัดว่า คานตัวไหนจะต้องหนาแค่ไหนต้องใส่เหล็กเยอะแค่ไหนก็คือส่วนใหญ่จะเป็นน้ำหนักที่มาจากกำแพงซะมากครับ โดยเฉพาะกำแพงบางจุดที่มันค่อนข้างที่จะหนาเนี่ยเป็น double wall นะหมายถึงว่าเป็นกำแพงเบิ้ลสองก้อนก่อกันต่อกันเนี่ยมาก่อ บ้านหลังนี้ก็ใช้เป็นอิฐมวลเบานะครับ อิฐมวลเบาสูงลุงใช้น้ำหนักอิฐมวลเบาประมาณตารางเมตรละ100นะครับอันนี้คือสูง3เมตร30แล้วเบิ้ลผนังก็จะเป็น660นะเบิ้ลผนัง แต่ตัวนี้คือก่อชั้นเดียวก็330ประมาณนี้ เพราะว่ามันสูง3เมตร30ประมาณนี้นะครับจริงๆมันก็จะบวกลบนิดหน่อยหน้างานเนาะแต่เราก็ใส่ ทีนี้จะเห็นว่า load ของกำแพงเนี่ยที่ลงในบ้านเนี่ยก็คือจะเป็นตามแบบสถาปัตย์นะครับ ใส่ตามแบบสถาปัตย์แทบจะ 100% นะก็อาจจะมี คลาดเคลื่อนบ้างนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยมีบางจุดที่ใส่ยากเราก็ใส่เอาแบบ ที่มันใกล้เคียงแบบนี้ครับบางจุดบางจุดแต่ว่าส่วนใหญ่ 8-90% คือเหมือนตามแบบสถาปัตย์หมายความว่าเวลาเราใช้งานอาคารนะครับบางท่านที่เป็นไม่ใช่เป็นวิศวกรหรือเป็นคนอยู่ในวงการก่อสร้าง โดยเฉพาะวิศวกรนะถ้าเป็นคนธรรมดาก็ไม่รู้หรอกเป็นช่างเป็นอะไรไม่รู้หรอกว่า พวกกำแพงเนี่ย เราจะอยู่ๆเราจะไปย้ายไปตรงนั้นตรงนี้ตามอำเภอใจเนี่ยในบ้านที่เราที่ออกแบบไว้แล้วเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่าพฤติกรรมของ load มันเปลี่ยนนะครับคือถ้ามันนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเยอะๆเนี่ยโดยเฉพาะตึกสูงๆตึกใหญ่ๆตึกอะไรนะครับ load ที่เขาคิดไว้เนี่ยที่ว่าเป็นกำแพงเนี่ยมันเป็น load ที่ซีเรียสนะครับดังนั้นการที่จะขยับ กำแพงไปไว้ตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยตามอำเภอใจตัวเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ <laughs> แต่ถ้านิดๆหน่อยมันไม่เป็นไรไงครับแต่ถ้าเยอะๆเนี่ยก็ อาจจะมีผลโดยเฉพาะคานบางตัวที่ยาวมากๆมีผลกับโครงสร้างเยอะๆนะครับ การเอา load ไปใส่มากๆเนี่ยอย่างเช่นช่วงกลางพื้นเห็นไหมช่วงเนี้ย มันเป็นห้องโถงนะครับ ตรงเนี้ยช่วงเนี้ยเป็นห้องโถงนะในแบบสถาปัตย์เนี่ยช่วงนี้เห็นไหมเป็นห้องโถง ไม่มีกำแพงนะครับ แต่วันดีคืนดีเกิดเจ้าของบอกว่าเอ้ย ผมอยากใส่กั้นห้องตรงนี้เพิ่มแล้วใส่กำแพงเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะมีผลต่อน้ำหนักนะครับ ในทางปฏิบัติก็ต้องเช็คนะครับว่าถ้าเราใส่กำแพงเข้าไปขนาดนี้คานที่เราทำไว้มันจะยังปลอดภัยอยู่หรือเปล่า แต่ว่าในทางปฏิบัติก็ไม่ค่อยได้ทำกันเพราะว่า คนที่จะมาวิเคราะห์ถึงขนาดนี้เพื่อที่จะมาดูว่าคานตัวนี้มันโอเคไหมมันยังปลอดภัยแข็งแรงอยู่ไหมเนี่ยส่วนใหญ่มันต้องเป็นวิศวกรท่านเดิมที่ออกแบบไว้นะเพราะว่ามันมีไฟล์มีอะไรที่สามารถเช็คได้ง่ายนะครับถ้าจะให้วิศวกรท่านอื่นเข้ามาเช็คเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากทำได้ไม่ทำได้ครับแต่ว่ามันจะยุ่งยากสักหน่อยหนึ่งเท่านั้นเอง ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่ solar roof นะครับ solar roof ที่ลุงลืมนะครับ load solar roof load หลังคานะครับ อันดับแรกเอาตัวกรองออกก่อนตัวกรองออกปุ๊บนี่จะเห็น load ของหลังคาแล้วก็เพิ่ม load ใหม่นะครับ load เป็น load type นะซึ่งเป็น load type น่าจะเป็น dead load เนาะ solar load นะครับ โอเคก็เป็น load อันต่อมา โอเคเป็น dead นะครับเป็น dead load เพราะว่าเหตุผลที่ใส่เป็น dead load เพราะถ้าเวลาติดแล้วมันก็จะอยู่เป็นประจำนะครับ โอเคใส่ละทีนี้เราก็จะมาใส่นี่ก็เปลี่ยนเป็น solar load เรียบร้อยนะครับ load ปุ๊บเราก็จะใส่ load solar ก็จะต้องเป็น load เป็น load ที่ลง surface นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้มันไม่รู้เป็นไรครับมัน ปิดไม่ได้ครับแบกมาก <laughs> แต่ก็ช่างมันก็คือใส่นะครับ ปกติก็โซล่าก็ประมาณกิโลเมตรละไม่ใช่กิโลเมตรเนี่ยกิโล ตารางเมตรละตารางเมตรละ30กิโลนะโดยประมาณ ที่จำได้เพราะว่าเคยทำไปแล้วหมายถึงว่าเคยทำบ่อยนะครับก็เลยจำได้ ถ้าเกิดเราไม่รู้เราก็ต้องไปเช็คนะครับว่าดูตามสเปคของเขาครับว่า เอ๊ะอันนี้อะไรเนี่ย ทำไมมันไม่มาเดี๋ยวนะ คลิกไม่ติด น่าจะไปปิดนั้นไว้ ไปปิด การคลิกไว้ครับอันนี้โอเคเปิดแต่ เดี๋ยวเปิดแต่นั้นดีกว่า ไม่ติดคลิกไม่ติด Complete Object ไม่ติดฮะ <laughs> ทำไมอ่ะอ๋อ plane ไม่มี plane เนาะ ติดละโอเค ใส่ load ของหลังคาครับจะมีตรงนี้นะครับ ไม่ได้เปิดขึ้นมานะ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ มีแค่2จุดนี้ที่ทางสถาปนิกเขาระบุนะครับว่า ถ้าใส่ solar roof ก็จะใส่ตรงนี้ก็เผื่อน้ำหนักไว้หน่อยหนึ่ง ประมาณนี้แค่นี้เองก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ load ปุ๊บ แล้วก็จะ save ไว้ขั้นตอนต่อไปก็ทำอะไรลุงก็จะมา ใส่กำแพง ที่เป็น cladding นะครับเพื่อที่จะคิดคำนวณแรงลมเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูในคลิป ต่อไปนะครับว่าจะทำยังไงก็คือหลักๆก็คือใส่กำแพงตามคล้ายๆกับของจริงนะครับแต่ว่าจะทำให้มัน simple ลง แล้วก็เข้าไปสู่อุโมงค์ลมของโปรแกรม Robot อันนี้เป็นข้อดีของ Robot นะที่ มันจะมีอุโมงค์ลมให้เราด้วยซึ่งมันก็จะเหมือนกับเอาอาคารหลังนี้ไปเข้าอุโมงค์ลมแต่มันเป็น อุโมงค์ลมที่เป็น generate เขาเรียกอะไรอะ เอาโมเดลเข้าไป generate อะด้วยซอฟต์แวร์ซึ่งเลียนแบบอุโมงค์ลมประมาณนี้ครับมันก็จะได้ load ที่กระทำกับอาคารในทิศทางต่างๆด้วยความเร็วที่เราระบุเนี่ยครับตามโค้ดนะมันจะมีโค้ดกำหนดนะเนาะแต่ว่าทั่วๆไปก็ ใช้เป็น pressure ก็ได้ pressure ของแรงดันลมตามโค้ดของกทมก็ใช้ได้เหมือนกัน ส่วนใหญ่แล้วแรงลมก็ไม่ค่อยเป็นนัยสำคัญเท่าไหร่เพราะว่าตัว live load สำหรับบ้าน ที่ไม่สูงนะครับ สำหรับบ้านไม่สูงซึ่งปกติของลุงเนี่ยออกแบบก็ประมาณสัก 2-3 ชั้นไม่เกิน4ชั้นแบบนี้ครับส่วนใหญ่มันแรงลมไม่ค่อยมีผลเยอะ ไม่ค่อยมีผลเยอะครับ กับอาคาร มันจะมีไอตัวแรงลมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะลงไปที่เสาซะเยอะเสามักจะเป็นปัญหาถ้าเราคิดแรงลมเยอะๆ หรือว่าอาคารสูงๆนะครับเพราะว่าแรงด้านข้างเนี่ยซึ่งเป็นแรงที่ค่อนข้างวีคสำหรับเสาเนี่ยก็จะเป็นปัญหาหน่อยนึง ตัว ฐานรากของอาคารหลังนี้ลุงสมมุติว่าเป็น pin นะครับ pin กับ fix ต่างกันยังไงมันต่างกันตรงที่รอยต่อระหว่างเข็มกับไอตัว เข็มกับตัวอะไรอะกับตัว ตอม่อนะก็คือหนึ่งก็คือถ้า เราออกแบบให้มันเป็น pin เนี่ยเอ้ยออกแบบให้เป็น fix เนี่ยคือตรงนี้มันต้องรับโมเมนต์ได้ด้วยหมายความว่าไงหมายความว่าโมเมนต์มันจะถ่ายมันจะแข็งกว่าปกติกว่าเป็น pin อะโมเมนต์มันจะถ่ายลงมาปุ๊บมันต้องลงไปในฐานรากโมเมนต์อะมันต้องรับลงไปแล้วลงไปฐานรากได้ด้วย ดังนั้นหมายความว่าตั้งแต่ตอม่อตัวนี้ลงไปถึง capping เนี่ยตัว cap หัวเสาเนี่ยหัวเสาเข็มเนี่ย มันต้องถ่ายโมเมนต์ได้แล้วต้องคำนวณให้มันถ่ายได้แล้วไอ้ตัวเสาเข็มเราเนี่ยช่วงที่มันลึกลงจากดินไม่เยอะเนี่ยครับมันก็ต้องรับโมเมนต์ได้หมายความว่ามันต้องออกแบบเป็นพิเศษนะสำหรับเสาเข็มดังนั้นถ้าเราไม่ได้ออกแบบเสาเข็มเป็นพิเศษนะก็ตามหลักการแล้วตามหลักการวิศวกรรมนะก็ควรที่จะออกแบบ ตัวนี้เป็น pin นะครับเพราะว่า ออกเป็น pin เนี่ยโครงข้างบนมันจะเหมือน เหมือนจะใหญ่ขึ้นนิดนึงคือมันเหมือนยืนบนขาที่ไม่มั่นนะครับถ้าเราออกแบบเป็น fix เนี่ย ข้างบนนี้มันจะบางลงกว่าปกติแต่ว่าคุณต้องมีเสาเข็มที่บอกแบบที่ลุงบอกคือคุณต้องออกแบบเสาเข็มที่เป็นพิเศษ รับโมเมนต์ได้เป็นพิเศษตาม ค่าสปริงของดินนะมันก็ต้องคำนวณสปริงของดินอีกครับว่าดินตรงนี้มีค่าคงที่แบบนี้สปริงอย่างนี้ จะเกิดโมเมนต์เข้าไปในเสาเข็มเท่าไหร่รับโมเมนต์ได้เท่าไหร่แบบนี้ครับค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ได้ทำนะครับหมายถึงว่ามันจะมีอาคารแบบเฉพาะที่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมอาคารรับแผ่นดินไหว หรืออาคารที่มันมีแรงด้านข้างเยอะๆอย่างเงี้ยครับหรืออาคารที่เราต้องการลดโครงสร้างข้างบนเนี่ย เราอาจจะเสริมเป็นตัวเข็มแทนซึ่งก็ไม่รู้ว่าในระหว่างเสริมเข็มเป็นพิเศษ กับทำข้างบนให้มันแข็งเนี่ยอันไหนจะคุ้มกว่ากันนะซึ่งอันนี้มันก็ คงต้องทำวิจัยนะแต่โดยส่วนตัวแล้ว ก็แล้วแต่หน้างานนะครับแล้วแต่หน้างานของลุงก็จะแล้วแต่การพิจารณาหน้างานแต่ตัวนี้ก็คงใช้เป็นพินนะครับเพื่อให้มัน ข้างบนมันแข็งกว่าข้างล่างมันแข็งกว่าปกติ ครับประมาณนั้นโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ หลังนี้ลุงก็จะใส่ cladding แล้วก็คำนวณแรงลมถึงตอนนั้นเดี๋ยวลุงจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ